วันนี้นะคะ จะฝึกน้องไออุ่นกินแกงไตปลาเนาะ แต่แม่ก็จะทำไข่เจียว เตรียมไว้เผื่อละ เพราะว่ามันจะเผ็ด กลัวน้องกินไม่ได้ <laughs> ตักไข่เจียว <laughs> อย่างเยอะ อะ ลองน้ำแกงก่อนไหม นั่นน่ะน้ำแกงกับปลานะคะ อ๋อ ต้องไข่เจียวด้วยเนาะ อือหือ กินได้ไหมลูก เนาะ ลองกินดูเนาะคะ เป็นลูกคนใต้เนาะ ก็ต้องฝึกต้องหัดกินเผ็ดๆ ลองใส่น้ำแกงนิดนึงสิ นิดเดียวลองดูลองดู อ่ะ เตรียมน้ำไว้เผื่อเลยค่ะ อืม เตรียมน้ำไว้ให้ด้วย เดี๋ยวมันจะเผ็ด
มีก้างหรือเปล่า
น่าจะข้างเราออกหน่อยลูก ปลาก็อย่างนี้แหละ มีก้าง อืม อือหือ อือหือ เป็นไงคะลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
ร่อยไหม
อร่อย
ต้อง ต้องตะว่าร่อยจังอู้
อร่อยจังหู้
ร่อยไหม
อร่อยจังหู้
ร่อยจังอู้